เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะฮะมาเอาเลยครับวันนี้มาในโหมด rank นะครับผม4คนแต่ว่ามา2เลยนี่เอาละสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่31ธันวานะผมก็ อยากจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมละกันนะครับผมนี่ก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับปี 2024 จะทำคลิปลงให้มันเยอะๆเลยเฮ้ยขึ้นลงหลายแต่ห้าขวะกูจูก่อนจากวันนี้อ้อมไต่สะพานไปก่อน บ่เห็นกูดอกโป้ เป็นไดบ่เห็นกูดอกเออจื้อกูได้ปืนแล้วมึงไปได้ปืนแล้วอ๋อบักข้านั่นโอเคมึงจะไปใส่เอ้ย อาปากโอ้ยไปพูดหรอกมึงไปเจ็บหุย มันไกลเกินยิงไม่เข้าห้าขวเอายังไงอยู่ข้างหลังนั่นเอามาแล้วเจ้าเปิดได้ตัดออกมาแล้วปาดไปหัวรุด สวยงามตามทิปอู้ตกนี่บ่ทัน เดี๋ยวเรียนขึ้นไปไหมอาจจะมาเหอะ เดี๋ยวกูไปซ้ำทีมก่อนอันนี้กองดากกูจูสวยงามครับผม แตกไปหนึ่งครับผมตีนี้ เฮ้ยต้องไปช่วยน้องเนี่ยวันนี้มากับH2K ฮิตเลอร์นะ เดี๋ยวไปช่วยน้องก่อนอู้มันยางตอกแตกตอกแตกว่ะ ไม่รู้จะไปช่วยทันหรือเปล่ามันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนหาตำแหน่งก่อน หาพอเห็นเฮ้ยไปแล้วยังไงอุ้ยมันเดินอยู่กับน้องว่ะเฮ้ยยังไงจังหวะนี้ปาดเข้าไปล้มหนึ่งครับผมจังหวะนี้โอ้โหแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอุ้ยเหมือนจะเห็นลงคนลงคนลงมึงยิงไปแล้วอุ้ยเขาหัวนิดนึงเขาหัวนิดนึงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ยิงมาทันโอ้เรียบร้อยหมูดาวมึงยังไงโอ้โหบางอาจมันยิงน้องกูมึงยิงน้องกูมาเลยเรียบร้อย ซ้ำจริง ตายไปจ้าเฮ้ย มึงไปนั่งยังอยู่หันเฮ้ยพี่มาแล้วจ้าน้อง ไปนี่เจ้ากระสุนกระสุนเบิดได้นี่ห้าขวบเฮ้ยมันยังไม่ตายหมดอีกอยู่เลยพวกนี้ยังไงฮะอยู่ตรงไหนจ้าหัวพวเจอโจโจบ่แตกโอ้ยยิงไม่โดนได้ยังไงวะยังไงจังหวะนี้วิ่งเข้าไปแล้วปาดเข้าไปปาดเข้าไปเฮือตายครับผมสวย ซ้ำทิ้งซ้ำทิ้งกระสุนกระเบิดห้าขวบ สวยสวยสวยเอามาได้แล้วปืนลูด สวยงาม นั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันยังไม่ตายหมดนะเหมือนมันจะชุบกันมาอีกแล้วอุ้ยผู้ใดนั่นกูว่าแล้ว มันรอดไปนะแล้วมันก็ชุบเพื่อนขึ้นมานะครับผมโอ้โห ตีนี่มันอยากฉีเอาเรื่องอยู่ได้ โอ้โหได้สกามาแล้วบัดทีนี้มีกระสุนแล้วทีนี้ <laughs> มี28กับ30นัดนึง มันลงฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เมื่อกี้เนี่ยเห็นมันลงหลังคาแวบๆอยู่นี่เดี๋ยวเราจะไปชุบน้องเกยน้องทรายนะครับผมนี่บัตรชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมฟื้นแล้วว่ะท่าน สวยเฮาเก็บศูนย์เก็บของก่อน ข้างล่างนี้มีอะไรให้เก็บไหมหรือมันเก็บไปเบิดแล้วโอ้มีของอยู่นะตรงศพ เฮ้ยมีคนหรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนจ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นคนอยู่มันลงนะมันไปใส่เดี๋ยวเบิ่งของมีหยังนี่ โอ้ของบ่ค่อยดีปานใด มา เราก็เก็บของไปก่อนนะ มันหลอนอยู่เด้นี่มันบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสเฮ้ยผู้ใดมันเห็นหยังมึงเก็บไอ้เก็บของบ่เฮ้ยเรียบร้อยหัวหลุดกระบาลโยกหัวโยกกระบาลหลุด เรียบร้อย หัวแตกเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เอาละมาเอาละ น่าจะหนีเบิดละมั้งเฮาหาเก็บของก่อนตัว มาเบิ่งศพดูนี่มันมีหยังนี่อันนี้มีอะไรไหมจ๊ะโอ้โหมี M1014 มีลูกซองยิงยาวนะจ๊ะ ไปเฮาหาเขาวงดีกว่า เอาละครับเราก็เข้ามงแล้วที่ป่าสีแดงนี้มีคนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะจ๊ะ มีบ่นอมีคนบ่นอ แล่นไปตัวบัดนี้เฮาเอ้ยเจ้ามาจากแบบเพื่อนโอ้แตกแตกมานั่นตัวทองตัวทองบ่ไปหวัน อย่าจือแลนมาผู้เดียวแบบนี้ลาก่อนจ้าโหเพื่อนมันน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะ มีบ่นอจ้า จ้าเอ๊ะ เฮ้ยจ้าอุ้ยมันมีอย่างวะเอ้ยมันคืออะไรมันคืออะไร โอ้ประตูวิเศษว่ะประตูไปที่ไหนก็ได้ว่ะเฮ้ย ของแท้อีหลี อ้าวยังไงฮะมีคนหรือเปล่าบ่มีคนเราก็หาเก็บของก่อนตัว แถวนี้ มีอะไรให้เราเก็บบ้างไหม เรามาสองคนเราก็ต้องเดินแบบ จุๆนะค่อยๆเดินนะอย่ากระตกกระตากนี่เดินแบบเงียบๆไป เจอก็ยิงนี่ไอ้กะหูดโพดเด้อ มาสองก็บ่ได้ย้านเด้นะครับนี่แล้วก็เอ้ากระสุนอันนี้ กูบ่ได้ใส่เด้อนี่ หรือสิเอา ตรงนี้มีอะไรเจ๊ กระสุน SMG สวยงามครับผมเพราะว่าเราใช้ปืนลูดนะเราก็ต้องเก็บไปเยอะๆสักหน่อย100กว่าๆนะครับผม นี่เฮ้ยเหมือนมีคนหรือเปล่าอู้มีคนอีหลีตัวนี้หาขวบปาดไปปาดไปดาวนึงครับผมจังหวะนี้โอ้โห ชุบเพื่อนอย่างรวดเร็วว่ะเฮ้ยไปแล้วเจ้ามันซุบหมูกับแลนตัวบัดนี้แลนตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ข้างบนนั้นเอาระเบิดไปแดก แตกบ่แตกบ่มันโดนสักตัวไหมเนี่ยมึงมาถือเลยวะเฮ้ยมันมีคนแอบลงมาไหมเนี่ย เฮ้ยน้องกูก็โดนเปิดแล้วว่ะจังหวะนี้โอ้โดนตักแตกอยู่พุ่นแต่ว่าอยู่เทิงนี่เหมือนจะมีตัวอยู่นะจะโหยติดหาหัว เฮ้ยใจเย็นอยู่ข้างบนนั้นเหรอเฮ้ย มันยืนเก็บของมันนั่งเก็บของว่ะเฮ้ย ไปดีครับจังหวะนี้โดนเข้าไปปาเข้าไปมึงมาทำไมนั่งนี่นั่งเรียบร้อยใส่แตกครับผมนั่งเฮ็ดหยังนั่งก็โจบักอีกตัวนึงมึงเฮ็ดหยังล่ะมึงเหี้ยหูใจเย็นจะมาฆ่าพี่มันได้ไงวะน้อง มึงจะไปไหนมึงจะไปใช้หือเรียบร้อยดาวอีกผมเอาแล้วเป็นไงอีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นอีกตัวนึงอีกตัวนึงตายบ่อุ้ยตายบ่อุ้ยยังไงสับเข้าไปสับเข้าไปโอ้โหเรียบร้อย แตกครับผม เบิดตีกันเลยทีเดียวจ้าเอ้ยอย่าจือ ได้ไปตีหนึ่งว่ะเฮ้ย โอ้สวยงามสวยงามพอได้อยู่พอได้อยู่เอาละเราก็ เก็บของไปเรื่อยๆเก็บของแล้วกันหนีแต่วันนี้ หาเขาวอเขาวงไปสุดละ เอาละช่วงนี้ก็ปีใหม่นะครับก็ให้ด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะ กินเหล้าก็อย่าให้มันเมาคักเด้อกินเหล้าอย่าให้มันกินเฮาเด้ อย่าให้มันแบบว่าเฮ้ยมั่วไปหาตีคนตีเขานะ เอาละมาเราจะไปหาเข้าวงกันดีกว่านะผมนี่ปีใหม่ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกันนี่ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโอ้ย เหมือนจะมีการยิงกันอยู่ข้างล่างว่ะท่านผู้ชม เป็นแต่เปิดมันอยู่ใด เจ้าอยู่ไหนวะอันนี้อาจจะบูดนี่ อยู่ไหนล่ะขึ้นมาข้างเทิงก่อนเจ้า มีคนบ่เหรอ ผมว่าต้องไปดูฝั่งนั้นว่ะฝั่งที่เรามาน่ะ มันมีการยิงกันโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่นะ แถวนี้มันเป็นตาย่านอยู่เด้ <laughs> มันน่ากลัวอยู่นะครับผมเพราะว่ามันยิงกันมันอาจจะโผล่มันยิงเราตอนไหนก็ได้นะ เห็นมันนะมีแต่ศพ มันต้องอยู่แถวนี้แล้ววะเอ้ยใครขอมาอู้ Ulucky ว่ะเฮ้ย Ulucky ขอมาว่ะเฮ้ย แล้วก็รับไปนะผมเผื่อได้เล่นนี่เอายังไงมันออกมาไปอาจจะโอ้ยมันไปใส่วะ เมื่อกี้นี่มันยิงกันโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่นะเราก็อุ้ยข้างหลังน่ะดิ มันเอาแล้วว่ะท่านผู้ชมมันเปิดกันแล้วมันเปิดกันแล้วอยู่ตรงไหนอุ้ยนั่นไงนั่นไงอยู่หลังกำแพงเดี๋ยวเปิดเข้าไปลากหัวโอ้โหลากหัวบ่ติดหาหัว ถ้าลากหัวติดละมึง ตายเอกแซกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม หาหัวเอาไป ไปเจอไปเจอยังไงครับผมอุ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นยังไงเอ้ยอุ้ย หลังไอ้บ่ อ้อมก่อนอ้อมก่อนอาจจะบ้า อยู่ไหนอุ้ยอยู่หลังไอ้บ่ออกมาเห็นยังเรียบร้อยดาวหนึ่งดาวหนึ่งซ้ำทีมซ้ำทีม สวยงามซ้ำทีมแล้วไปแล้วยังไงฮิตเลอร์ขามันน้องขามันน้องใส่ สวย ดาวไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม สวยงามสวยงามปล้นของมีอะไรเก็บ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 นี่เก็บแบบปูเพดาก <laughs> อุ้ยมีลูกซองด้วยป่ะท่านผู้ชม เฮ้ยหรือเราจะเล่นลูกซองดีนะผมเพราะว่ามันเป็นลูกซอง3สิเด้มันเป็นลูกซองธรรมดาบ่เล่นได้นี่ มาเลยครับผมแล้วก็ได้ลูกซองเลเวล3กันแล้ว ไปเฮ้า ตอนนี้วงบีบแล้วนะวงก็เริ่มแรงแล้วนะเจ๊เราก็จะเหลี่ยนไปตัวบัดทีนี้นะ มันมีคนอยู่แถวนี้บ่ มันอาจจะมีตัวมาดักเราก็ได้นะแต่ว่าเราก็บ่ย่านดอก เราไม่กลัวนะครับผมนี่หน้าห้านบ่ย่านไผสนอกว่า ไป แลนแลนแลนครับผมนี่เอ้ามีคนอยู่ข้างหลังเหรอ มีคนไหม อ๋อน้องจะเอาอันนี้ให้ไปเฮาโดดเข้าไปจ้าเพื่อความปลอดภัยโดดมาแล้วมีคนบ่อาจจะบ่ฮู้ ยังไงฮะอุ๊ยเจ้า ปักไอวอลก่อนเลยครับผม เผื่อมีโต นี่ มีบ่อุ้ยหลังเขาอุ้ยอยู่ตรงไหนโอ้โหเรียบร้อยกองอ้วกยวกยิงบ่ทัน ถ้ายิงทันน่าจะได้ลาดนะนี่ ยิงบ่ทัน มันไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้นะแต่น้องเห็น ว่ะ ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็โดดลงมามันน่าจะไม่มีคนนะอุ้ยมันโดดลงบนมันโดดลงบนอุ้ยเจ็บเข่าหัวเข่าหัวไม่นึงโอ้โหเอ้าทำไมกูไม่ยิงต่อวะ แต่ยิงต่อนี่มันตายเลยเด้นี่ไปเฮาเขาว่าอุ้ยมีคนขี่รถมามันขี่ไปใส่ขี่ไปใส่เรียบร้อยน้องเอาไปกินจังหวะนี้มันอยู่ข้างในนี้อยู่ตรงไหนแล้วอุ้ยพูดเด็มันสิไปใส่เรียบร้อยดาวหนึ่งซ้ำทิ้ง สวยงามแล้วยังไงข้างบนนั้นข้างบนนั้นนำอะไรกันเฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่เปลี่ยนได้มึงละบ้านที่นี่อุ้ยมีโตอยู่ข้างหลัง เอามันทำไมเอามันทำไมน้อง เอามันแม่ยังไงฮะจังหวะนี้เปิดเข้าไปโดดเข้าไป ยิงบ่ถือยังไงมันอ้อมมันจุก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 ไปแล้วหูใจเย็นเพื่อนโอ้เจ็บอยู่ด้วยนั่นเจ็บอยู่เจ็บอยู่โอ้ยมันไม่โดดออกมาว่ะมึงจะไปไหนโอ้โหแม่งเป้ากับเราอุ้ยแตกแตกแบบนี้รอจ้าผมเรียบร้อยสวยดาวไปจ้าเดี๋ยวซ้ำทิ้งเดี๋ยวซุบก่อนซุบก่อน มีคนมาข้างหลังมาดิ มันใส่กันนัวแล้วป่ะเดี๋ยวซ้ำแม่ง สวยนั่นละพี่น้อง ได้การไปเฮา เก็บของเดี๋ยวของมันหายไปแล้วโอ้นี่ไง มีโดรนว่ะเฮ้ยมีโดรนกับมียา กระสุนพร้อมโอ้มันเล่นทาก้อนมาท่านผู้ชม ปืนโกงเลยเนี่ย แล้วก็เปิดโดรนไป ว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผมข้างบนนั้นมีโอ้ น้องกูวิ่งออกไปแล้วว่ะ ใจเย็น ดูก่อนดูให้แน่ชัดก่อนอู้ซ้ายสองว่ะเฮ้ยซ้ายสองข้างบนอีกหนึ่งอุ้ยข้างบนได้ไงข้างบนได้ไงอ๋อมึงเห็นยังอ่ะอ๋อหลังมึงยืนได้ยังแตกโอ้โหหัวหลุดหัวหลุดกระบาลโยกจังหวะนี้ยังไง บักฮานี่มึงจะมาซอยมูสิมาซอยมูสิมาซอยมูโอ้โหมันบ่ทันไปทำไมน้องไปทำไมน้องไปทำไมน้อง มันอยู่ใส่โอ้โหมันอยู่ข้างในเฉยนึกว่ามันอยู่หลังนี่ ห้าขัวดากมึงเอ้ย เดี๋ยวน้องกูดาว ว่าดิ สัตว์มันจังหน่อยอุ้ยหลังเขาอุ้ยมึงกลับมาตีละเดี๋ยวมึงมาอย่างมึงมาอย่างกูแตกเกือบแตกอุ้ยมาเหอะล็อกผมหนึ่งสเต็ปเรียบร้อยดาวไปมึงอย่าจือเดี๋ยวขอพันยาก่อนเป็นไหนมึงอย่าหาว เป็นไหนมันอยู่ไสบัดนี้โอ้อยู่ข้างบนว่ะท่านผู้ชม โอ้มันนั่งย่องย่องอยู่น่ะ มันย่องย่อย่องย่ออยู่นั่นเดี๋ยวกูยัดลูกเพิ่มเลือดก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โห มันล้อมว่ะเฮ้ยมันล้อมอยู่ว่ะเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงจะปะ ไอ้วอกับพ่อมีอยู่เด้พ่อได้สวนอยู่เด้อุ้ยยังไงยังไงฮิตเลอร์กูเฮ้ยไหวปะล่ะ เฮ้ยมันอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน ถือปะล่ะเอาระเบิดไปกินอีก ถือบ่ บ่ถือ ยังไงฮะจังหวะไหน รอครับผมเราก็ถือลูกซองรอ มามึงก็ถือลูกปืนกูแท้ละจังหวะนี้เฮ้ยมันมาหรอกมึงจะไหนมึงจะไหนเรียบร้อยใส่แตกนึงครับผมจังหวะนี้ยัดลูกก่อนยัดลูกก่อนมึงออกมาทีละอุ้ยมันบอกมาวะมันแลนอ้อมมันแลนอ้อมเดี๋ยวกูพันยาก่อนเดี๋ยวเฮ้ยมึงเอาไหนมึงเอาโอ้โหมันลอยยังไงวะโอ้โหมันไม่ตายได้ยังไงโอ้โหยัดเข้าไปเต็มตัวปะนี่กูพันยาก่อนเลยโอ้โห มันรอดได้จังไดวะเฮ้ยมันเกินไปเปล่าอุ้ยพอดีตัวนึงอุ้ยตัวนึงอยู่ตรงนี้ยังไงอยู่นู่นอ้าวละจ้ามันมีปัญหาโอ้โหยิงบ่ทันห้าขวบ เรียบร้อย ยิงไม่ทันครับผมโอ้โหน้องเอาไปกินนะกูได้ที่หนึ่งว่ะเฮ้ยบ่ธรรมดาเด้อนี่ สวยงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ก็สำหรับเกมนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยกันนะครับผมนี่เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อเอาละ คลิปนี้ก็อยากบอกว่า คิดฮอด คนดูนะครับผมนี่ก็ ปีเมื่อกี้เนี่ยบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยเนาะเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่ ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปครับผม เราจะมาปั้นช่องกันใหม่ดีกว่านะครับผมนี่ Common Baby CH นี่อาจจะเป็นช่องเล็กๆแต่ว่าก็ ตั้งใจทำที่สุดแล้วนะครับนี่เอาไหมเฮา ไปนี้เราจะทำให้มันดีกว่าเดิมว่าซาน <laughs> ห้าขวบเอาละครับก็ เหมือนเดิมนะถ้า ทุกท่านชอบก็กดไลค์นี่มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะผมก็ปีใหม่นี้ก็สวัสดีปีใหม่นะผมดูแลตัวเองด้วยละกันนะผม สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะ ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่จ้า